ประวัติวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ระลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนาเป็นครั้งแรก หรือที่เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ พระสงฆ์5รูป ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ประวัติความเป็นมา การแสดงปฐมเทศนา หลังจากตรัสรู้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรก แก่ปัญจวัคคีย์ ซึ่งประกอบด้วย พระโกณฑัญญะ พระวัปปะ พระภัททิยะ พระมหานามะ และพระอัสสชิ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงในวันนั้น ซึ่งแปลว่า พระสูตรแห่งการหมุนวงล้อธรรม หรือพระสูตรแห่งการแผ่ขยายธรรมจักร พระรัตนตรัยครบองค์สาม การแสดงธรรมครั้งนั้น ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม และขอบรรพชาอุปสมบท ทำให้เกิดพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา และทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สาม คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ความสำคัญ เป็นวันประกาศพระพุทธศาสนา ซึ่งวันอาสาฬหบูชา ถือเป็นวันแรกที่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ วันพระธรรม เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรก วันพระสงฆ์ เป็นวันที่พระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น วันพระรัตนตรัย ทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สามบริบูรณ์ วันอาสาฬหบูชา เริ่มมีขึ้นในประเทศไทยอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช 2501 โดยคณะสังฆมนตรีได้กำหนดให้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และให้มีการประกอบพิธีทางศาสนา ต่อมาได้กำหนดให้วันอาสาฬหบูชาเป็นวันหยุดราชการ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมประกอบพิธีกรรมทางศาสนา กิจกรรมที่พึงปฏิบัติ คือการทำบุญตักบาตร ฟังธรรมเทศนา เวียนเทียน เจริญสมาธิภาวนา และศึกษาหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา